Roblox Dead Rails ครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาดาบเขียวครับ เพราะว่าผมได้ยินมาว่าดาบเขียวนั้นโคตรดีนะครับ ถ้าเกิดเราเอาดาบเขียวไปทำร้ายศัตรู และมันมีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูจะมาเป็นมิตรกับเรานั่นเองครับ หรือว่าเป็นผู้ช่วยของเรา ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรน่าลุ้นนะครับ ทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะสามารถเอาศัตรูมาเป็นเพื่อนของเราได้หรือเปล่าครับทุกคน อย่าลืมกระทืบไลค์ให้คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วไปรับชมกันนะครับ เริ่มเกมมาครับทุกคนเพื่อความสนุก ผมได้ เอ้ย อ๋อ อ๋อ <laughs> ถ่านหินนี่คืออาชีพนะครับ นี่ไงสิ่งที่ผมซื้อมา นั่นก็คือปืนเราจะได้เดินทางแบบรวดเร็วนะครับ มากับอาชีพคนขุดเหมืองนะครับ ก็คือไม่ได้เอาอาชีพแบบเอาตัวรอดมา ก็คือเราจะได้เห็น damage แบบว่า damage ปกติของดาบเลยนะครับ ว่ามันจะแรงหรือเปล่า นี่แหละ แล้วก็มากับที่ขุดหินเหมือนเดิม เดี๋ยวผมใส่เชื้อเพลิงเสร็จก็ออกเดินทางไปที่เหมืองเลยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร ยังไม่เจอบ้านร้างเลย เราน่าจะเจอบั๊กหรือเปล่าทุกคน ไม่ก็แบบเราเล่นในรอบที่มันแบบว่าเปลี่ยนที่อยู่หรือเปล่า โอ้โห แล้วมันจะไปอยู่ที่กี่หมื่นเมตรดิทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราเจอเทสลานะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปเอาหัวสมองไปขายก่อนละกัน โอ้โห ถ้าเกิดอย่างนั้นเหมืองร้างเราจะไปอยู่ที่กี่หมื่นเมตรครับทุกคน <laughs> เราจะต้องเดินทางอีกยาวไกลเลยแน่ๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอหมู่บ้านร้างเลย เจอแต่เทสลาก่อน ตอนนี้ สามหมื่นแปดพัน เมตรครับทุกคนขวามือเรานั่นก็คือปราสาท แต่ว่าเมืองร้างของเรานั่นอยู่ไหน ผมต้องการดาบเขียวครับณตอนนี้ผมไม่ต้องการอะไรเลย โอ้ my god ทุกคน หรือว่าคลิปนี้เราจะจบ แปดหมื่น เมตร โดยที่เล่นอาชีพคนงานเหมือง หรือว่าคนขุดแร่ ทุกคนคือมันไม่เจออะไรเลยอ่ะ เราพยายามว่า เราพยายามหาแบบว่าหมู่บ้านร้างครับ แต่กลับไม่เจอเลย เอาล่ะ อย่างน้อยเราก็แวะจุด save นี้ก่อน ผมต้องหาเชื้อเพลิงอ่ะไปเรื่อยๆ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอกครับ โอ้โห คลิปลืมอัดนะครับ ทุกคน มาละ ผมเข้าไปในเหมืองแล้วแม่งระเบิดไว้ทุกคน แล้วปืนผมหายทุกอย่างมันหายหมดเลยครับ คือผมไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงกับชีวิตดี <laughs> หมวกก็หายนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีแสงสว่างอะไรในตัวเลย โอ้โห ชีวิตเราทุกคนยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับ ตอนนี้มันจะสูญเปล่าหรือไม่ ผมเกิดประมาณสองรอบแล้ว ผมตุยอะดิรออะไรอะครับ ผมใช้เกิดประมาณสองรอบแล้วทุกคน โอ้โห ผมต้องออกเดินทางต่อก่อนแป๊บนึงนะ ผมไม่สามารถสู้ได้ว่ะ ผมไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยอะ แต่ว่ามันเพิ่ง ห้าหมื่นสองพัน เมตรอะ ผมจะต้องกลับไปเอาปืนอยู่ที่สอง ผมอาจจะต้องกลับไปซื้อปืน โอเค ผมอาจจะต้องกลับไปซื้อปืน มาแล้วทุกคน ไป แล้วมาทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปซื้อปืนอยู่ที่ ห้าหมื่น เมตรก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> ผมอยากให้ทุกคนดูของด้านในผมของผมมากเหลือเกินคือแม่งโคตรเยอะอะทุกคนคือแบบมันระเบิดตุ้มทีเดียวของกระจัดกระจายนะครับหายหมดเลย ไอ้บ้าผมก็นึกว่าผมอัดชิปแล้วทุกคน ไม่เป็นไรโชคดีที่มีม้านะครับเราต้องเดินทางกลับไปประมาณ สองพัน เมตรอะ กลับตอนนี้ผมมีตังอยู่ร้อยหนึ่งเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไปขายดีกว่า ว่าผมต้องซื้อปืนนะครับ ซื้อปืนเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โหเยอะโอ้โหเยอะมากเราจะตายก่อนหรือเปล่าครับทุกคนปืนช่วยหน่อยปืน โอเคปืนโอ้โหโอ้โหปืนโอ้โหปืนช่วยหน่อยปืนช่วยหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้ว ปืนช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเคโอเคปืนช่วยปืนช่วย เกือบตายทุกคนเกือบไม่รอดเนี่ย โอเคโอเค รอดอยู่ครับตอนนี้ไม่มีอะไรเลยทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดูสภาพผมคือแทบไม่เหลืออะไรในชีวิต <laughs> ชีวิตเราคือแบบไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะตอนนี้อ่ะเหลือศูนย์ทุกอย่างนะครับจากที่ฟาร์มมา ห้าหมื่นกว่าเมตร ไฟฉายผมก็หายแล้วทุกคนผมอาจจะต้องพกพกแบบว่าคบเพลิงไปเอานะครับ โอ้โหเยอะมากทุกคนมรสุมชีวิต โอเค โอ้โหตัวละสิบห้าบาทโอเคได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทุกคนพอที่จะซื้อปืนกับซื้อน้ำมันงูกลับไปอยู่แต่ว่ากระสุนอ่ะอยู่ในนู้นเยอะครับหลายร้อยอยู่ปืนเสร็จละแล้วก็ซื้อกระสุนไปสำรองสัก สามสี่ กล่อง ซอมบี้ที่มันถือ ไดนาไมต์อ่ะทุกคนเราจะต้องแบบกินน้ำมันงูแล้ววิ่งหนีเลยนะครับคือแบบนี้แหละผมว่า work ไม่งั้นแบบ โอ้โหเสียดายอ่ะคือของผมมันกระจัดกระจายหมดเลยอ่ะแล้วของมันหายเลยนะทุกคนไม่ได้กระจัดกระจายธรรมดานะคือกระจัดกระจายแบบหายด้วยนะครับไปแล้วทุกคนเดินทางกันต่อครับโดยใช้ม้า เดี๋ยวจะไปถึงรถไฟอีกประมาณ สองพัน เมตร กลับมาที่เหมืองร้างแล้วครับทุกคนเอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าเมตรนะครับแบบไม่ได้โม้เลยทุกคน ห้าหมื่นสองพัน เมตรจริงๆ <laughs> ผมกลับมาอีกครั้งเดี๋ยวผมจะเข้าไปตะลุยครับ โชคดีที่เรามีม้านะทุกคนไม่งั้นเราเดินแบบเดินยาวเลยแต่ม้าเราอยู่ด้านในหนึ่งตัวแล้วก็อยู่ด้านนอกหนึ่งตัวเดี๋ยวผมจะเก็บม้าตัวนี้ไว้ในกระเป๋าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปตะลุยอีกครั้ง ซึ่งอันตรายที่สุดก็คงจะเป็น สิ่งนั้นแหละครับทุกคน อ่าซอมบี้ถือระเบิดนี่คือโคตรอันตราย อันตรายแบบที่สุดในชีวิตเราละคือบางทีมันสปามาแล้วมันก็ระเบิดเลยอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเรายิงมันไม่ทันอ่ะแล้วเราก็ตายนะครับแต่ว่าผมต้องกลับไปหาหมวกของผมก่อนหมวกผมหาย <laughs> เดี๋ยวแบบไม่มีแสงสว่างในตอนกลางคืน เดี๋ยวลำบากเลยชีวิตเราโอเคทุกคนของเรายังอยู่ ปัญหาคือเราต้องพกไฟฉายนี่แหละเพราะว่าโอ้โหอันนั้นเราหายนะครับ ไฟฉายอยู่บนหัวเราหาย ผมเก็บของก่อน ผมจะเก็บแต่กระสุนก่อนนะอย่างอื่นผมจะไม่เก็บโอเค ทุกคนหมวกเราหายจริงว่ะหาไม่เจอเลยนะครับ โอ้ my god ชีวิต เออชีวิตหมวกหายจริงว่ะทุกคน หมวกเราอยู่ไหนวะ มันกระจัดกระจายไปหมดเลยอ่ะของอ่ะ ดูสภาพอ่ะทุกคน ทุกคนก็ดูสภาพ ทุกคนก็ดูสภาพเอานะครับทุกคนว่ามันแย่ขนาดไหนเอ้ยมันกระเด็นเข้าไปด้านในแน่ๆเลยอ่ะทุกคน โอเคช่วยระเบิดประตูให้หน่อยนะ ผมหลบก่อน โอเคสวย โอ้โหมืดแล้วครับทุกคนแต่ปัญหาคือว่า หมวกผมหาย โอเคตรงนี้เราได้หน้ากากมา โอเคโอเคโอเค อุ้ยอะไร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 เปิดอะไรเปิดน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว โอ้ทุกคนมืดมากนะครับคืออันนี้หายทุกคน อุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้โหอะไรตาแดงๆมาแล้วทุกคน โอ้น้ำมันงูน้ำมันงูน้ำมันงู โอ้โหชีพแล้วทุกคนชีพแล้วชีพแล้วชีวิตน้ำมันงูน้ำมันงูก่อนโอเคแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ โอเค โอเคโอเคโอเค มาจะต้องจุกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็น้ำมันงูน้ำมันงู โอ้โหเหลือกี่ตัววะนี่ทุกคน โอเคตาย ว้าว ว้าว น่าเกลือน่าเกลือน่าเกลือ ช่วยเป็นเพื่อนหน่อยช่วยเป็นเพื่อนหน่อย น่ากลัวโอเคโอเค เก็บได้กระเป๋าได้ปะโอ้ยไม่ได้ด้วย โอเคโอเค โอ้ยในนี้มันน่ากลัวว่ะทุกคน เออน่ากลัวว่ะ ผมหาแท็บเล็ตไม่เจอดิเดี๋ยวขอเช็คแท็บเล็ตก่อนว่าเรามีกี่อันแล้วทุกคนหนึ่ง สองสาม โอเคเรามีแท็บเล็ตสามอันขาดสองใช่ไหมทุกคนเราถึงจะได้ดาบว้า โอ้ยถูกตัวเออตกใจโอ้ เพื่อนตัวเองไอ้บ้า มานี่ แต่ผมเห็นแสงสว่างอยู่ด้านหลัง กล่องอันนี้มันคืออะไรวะ อ๋อนี่ไงผมเจอหมวกผมแล้ว โอเคชีวิตลำบากเอ้ยชีวิตสบายเอ้ยชีวิตลำบากเอ้ยเอ้ยชีวิตสบายละ แต่ว่าปัญหาคือ ไอ้นี้หายวะทุกคน หาแท็บเล็ตไม่เจอ อีกสองอันไม่รู้อยู่ไหน หรือมันโดนระเบิดไปแล้ววะทุกคน ระเบิดหายไปแล้วหรือเปล่า โอเค อ่านี่ไงอีกอันนึงทุกคนเจอละ แล้วเราต้องใช้กี่อัน ตอนนี้เรามีสี่อันละ แล้วเราต้องไปตรงไหนวะทุกคนเดี๋ยวผมอุ๊ยอะไรวะ เสียงอะไรฟ้าผ่า <laughs> อะไรตายวะนะทุกคน แล้วเราต้องทำยังไงต่อทุกคนเราถึงจะได้ดาบ เราต้องหาห้องอะไร ต้องหาห้องลับอีกใช่ไหม อะไรคือห้องลับวะ ห้องที่แบบต้องวางแท็บเล็ตอะผมว่าห้องนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าต้องวางกี่แบงค์กี่ใบ เนี่ยลองวางมั่วๆดูซิทุกคน อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ปะทุกคนไหนลองวางดูซิ ต้องวางกี่แบงค์วะ เอ้ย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 เปิดว่ะทุกคนอ๋อสี่อันผมก็นึกว่าห้าอัน ที่ไหนได้สี่อัน โย มาละดาบของเรา โอ้ my gosh อันนี้อันนี้อะไรอุ้ยอันนี้มา มาแล้วทุกคนผมได้ดาบละ yes แล้วก็เอาทองไปขายด้วย โอเคโอเคโอเคแล้วก็หน้ากาก โอเคทุกคนมันมันต้องใช้ประมาณสี่อันนะครับแค่แค่สี่อันทุกคนแค่สี่อัน โอเคเดี๋ยวผมต้องออกจากตรงนี้ละ ผมต้องออกจากตรงนี้ละผมจะต้องเอาม้าออกมาก่อน โอเคแป๊บนึงนะผมขอแยกของก่อนนะ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคผมต้องออกจากตรงนี้ละ แล้วก็เก็บไอ้พวกอันนี้ไปของมีค่าไป เอาทุกคนออกจากตรงนี้กันครับเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนั่นก็คือดาบ ดาบหยกนะครับทุกคนไหนดูซิว่าคุณสมบัติคืออะไรบ้างมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟูศัตรูที่ฆ่าได้ ฟื้นฟูศัตรูอย่างนั้นเหรอครับทุกคนสรุปแล้วศัตรูเป็นเพื่อนกับเราใช่ไหม เจ๋ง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 ว่ะเจ๋งว่ะฟื้นฟูศัตรูเหรอหมายถึงว่าให้ศัตรูมันเป็นเพื่อนเราหรือว่าให้ศัตรูมาฆ่าเรา เอ้ยหรือว่าเพิ่มเลือดให้ศัตรูหรืออะไร ยังไงงง <laughs> เรายังไม่ได้เก็บแบงค์แดงนะครับผมขอเก็บแบงค์แดงก่อนนะแต่ฝั่งนู้นนะผมเก็บไปแล้วแหละแต่ฝั่งเนี้ยผมยังไม่ได้เก็บ ตอนแรกนึกว่าห้าแท็บเล็ตครับที่ไหนได้สี่แท็บเล็ตโอ้โอ้โหเดี๋ยวผมพาทุกคนจบ แปดหมื่น เมตรเลยละกันวันนี้พร้อมกับดาบเขียว โอ้ my gosh ไปแล้วทุกคนแต่ว่าของผมหายเยอะนะซึ่งน้ำมันงูตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็รถไฟยังอยู่โอเครถไฟยังอยู่นะครับ <laughs> นึกว่ารถไฟหายละโอเคผมขึ้นรถไฟนะ โอเคโอเคเอ๊ะ มันมันมันขึ้นรถไฟเราเป็นแบบวะ อยู่ไหนวะทุกคน อยู่ไหนวะอ๋อ โอเคฟันได้โอเค สวย ดูซิว่าโอ้ยตายหนึ่งแล้วทุกคนแล้วเกิดอะไรขึ้น ตายหนึ่งแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยเอาม้าผมจะตาย เอาม้าผมตาย เอาตอนนี้ผม พยายามฆ่ากับไอ้พวกนี้แต่ว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยทุกคนคือแบบพวกมันตายปกติ คือพวกมันตายปกติเลยแต่ว่า มันไม่ได้เป็นศัตรูเอ๊ะมันมันแบบ เอ๊ะเดี๋ยวนะคือมันไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลยอะทุกคน คืออะไรวะบั๊กหรอขยับขึ้นรถไฟนิดนึงสิ เฮ้ยคือยังไงอะทุกคนดาบหยก นี่คือมันฟันไม่ได้แล้วอะ โอ้โหศพศพโครงกระดูกนะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพักที่ หกหมื่น เมตรก่อน เดี๋ยวไปทำความเข้าใจกับดาบหยกใหม่ก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเมื่อกี้มันไม่ติดสักตัวเลยหรือเปล่า เฮ้ยหรือว่าสองตัวนั้นเป็นเป็นเพื่อนกับเราแล้วใช่ปะที่เขาไม่ตาย ถูกไหมทุกคน อ๋อนู่นไงใช่ครับเขาเป็นเพื่อนกับเราแล้วนู่นนะทุกคนเขาไปสู้กับหมาป่าละ เอ้ยใช่ทุกคนครับเป็นเพื่อนกับเราแล้วเมื่อกี้ที่เราฟันไปนะครับคือเขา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 จะไม่ตายนะเราอาจจะฟันแค่ทีสองทีเขาอาจจะเป็นเพื่อนกับเราแล้วอะไรประมาณนี้นะ มาครับทุกคนแปดหมื่นเมตรอยู่ด้านหน้านะครับ <laughs> เอาละทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องจัดการตัวที่อยู่บนป้อมก่อนนะครับถึงสองตัว โอเคพร้อมแล้วขอจัดการตัวบนป้อมก่อนนะ โอ้มองยากจังเลยโอเคเรียบร้อยหนึ่งตัววะ เฮ้ยมันมาจากไหนอะซอมบี้ ซอมบี้มาจากไหนก่อน โอเคขอจัดการตัวบนป้อมก่อนใจเย็น โอเคเรียบร้อยทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ผมขับเข้าไปใกล้ๆอีกก่อน พร้อมแล้วนะครับกับการปลุกเพื่อนขึ้นมาโอ้โห มาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะปลุกอันนี้ละ เอาเลยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเฮ้ยเสียงมาจากไหนวะ ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย มาละทุกคนเพื่อนเรามาละ โอ้โหเพื่อนเรายิงไปเนี่ยเอ้ยเองยิงไปเนี่ยน้อง ไอ้มันยิงโดนหรือเปล่าวะทุกคนไม่เห็นมันยิงเลย <laughs> เอ้ยตามมาดิมันไปยิงหมาเฉยเลยอ่ะทุกคน มันไปยิงหมาเฉยเลยงง เอ้ย นี่ยิงเลยผมผมยิงหมาให้ตายก่อน ไปแล้วทุกคนไปแล้วเพื่อนเรา นำทัพนำทัพโดยโจรโจรกลับใจ <laughs> โจรกลับใจนะครับโจรนี้เป็นเพื่อนเราในการจบแปดหมื่นเมตรทุกคนโจรกลับใจมาละโจรกลับใจเพื่อนผมเป็นโจรมาละโจรกลับใจนะครับโจรใหม่ โจรมืออาชีพเป็นไงนะครับโจรกลับใจ ไปเลยเพื่อนโจร เอาเลยเพื่อน สู้ครับเพื่อน สู้เขียว เดี๋ยวผมยิงตัวบนป้อมเลยโอเคเรียบร้อยผมเก็บกระสุนก่อน เก็บเงินแดงด้วยเอ้ยผมต้องปกป้องเพื่อนตัวเอง ไหนเพื่อนหมดยังเพื่อนหมดยังด้านในโอ้หมดแล้วเหรอเพื่อน โอเคเพื่อนโอเค เพื่อนเราฝากสารต่อเลยนะเดี๋ยวเราต้องไปเปิด เดี๋ยวเราต้องไปเปิดไอ้นั้นก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราต้องไปหมุนสวิตช์ก่อนเพื่อนเราฝากหน่อยนะ เพื่อนผมตายหรือยังวะโอ้ยเพื่อนผมยิง headshot นะเอ้าไม่ธรรมดานะครับเพื่อนผมยิง headshot นะครับ ทุกคนเห็นนะเมื่อกี้ โอเคเพื่อนผมสู้ไหวปะ เหมือนว่าเพื่อนเราจะตายแล้ว โอเคผมยิงเพื่อนตัวเอง <laughs> เอ้ยเพื่อนเรายังไม่ตายตายเปล่าวะทุกคน ตายเปล่าวะ ผมอยากได้หน้ากากคืนน่ะผมจะเอาไปใส่ตัวใหม่ <laughs> เอ้ยเพื่อนอ๋อเพื่อนเรายิงในนี้มันมีคนที่อยู่ในนี้อยู่ มาดิ มาดิน้อง มาดิทุกคนตอนนี้เราเปิดเหลือเวลาอยู่ประมาณสามนาทีครึ่งนะครับ โอ้โจรมันมาอีกแล้วทุกคนโจรมันมาอีกแล้วเราจะต้องแบบย้ายทัพก่อนนิดนึง ผมเก็บเงินแดงก่อน นู่นครับทุกคนโจร โอ้โห โหโจรมาตืมมาทุกคนเพื่อนเรามันยิงช่วยไหมนี่น้องเพื่อนเรามันตายหรือเปล่าวะ แต่ว่าหน้ากากไม่ drop ทุกคนหน้ากากไม่ drop เลยทำไงดีอ๋อเพื่อนเรายังไม่ตายนะครับ โอ้ยเพื่อนเราเลือดเต็มอ่ะทุกคนอ๋อมันรีใส่อีกตัว มันรีอีกตัวหนึ่ง <laughs> เอ้ยเจ๋งว่ะแป๊บนึงนะผมใช้ดาบหยกฟันได้ปะอ๋อฟันไม่ได้นะครับ เรา เราต้องเอาดาบหยกฟันอีกตัวหนึ่ง ตัวที่อยู่แบบนี้ มาหลังจังหวะนี้ผมใช้ดาบหยกฟันได้ปะโอ้ยเพื่อนผมตายแป๊บนึงหน้ากาก drop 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 หน้ากากหน้ากากหน้ากากเอาตัวไหนก็ได้โอเคเรียบร้อย ผมมีเพื่อนละ เพื่อนผมมาละมาดิผมมีเพื่อนนะผมไม่ได้เล่นคนเดียวผมมีเพื่อน <laughs> สนุกว่ะ โว้วโว้วแป๊บนึงแป๊บนึง ดาบเขียวช่วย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 หน่อยช่วยหน่อยดาบแป๊บนึง ดาบเขียวดาบเขียวช่วยหน่อยดาบเขียวดาบเขียวช่วยหน่อยโอเคซอมบี้เป็นเพื่อนเราละทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาดาบเขียวฟันเลยจังหวะนี้ โอเคโอเคเพื่อนเราเยอะมากตอนนี้เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะโอ้โหคืนอะไรวะทุกคน ผมกินน้ำมันงูก่อนตอนนี้เหลือกี่นาทีวะทุกคนไม่รู้ครับเหลือประมาณสองนาทีตอนนี้ผมใช้ดาบหยกฟันโอ้โหซอมบี้เป็นเพื่อนเราหมดเลยทุกคนเป็นคนของเราหมดเลยนะครับ โอเคอุ้ยอะไรวะโอ้มาดิน้องเพื่อนผมเยอะนะ มาดิ มาดิแวมไพร์ อุ้ยผมว่าต้องฟันแวมไพร์แล้วเพราะว่าแวมไพร์มันตึงนะครับเราเราต้องเอาแวมไพร์มาเป็นเพื่อนของเราอุ้ยเกือบได้แล้วทุกคนเกือบได้ละเกือบได้ละห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหไม่ได้นะครับตายก่อน เสียดายว่ะแวมไพร์ไม่ได้เป็นเพื่อนเราทุกคนตายก่อน เอ้ย โอ้โหตอนนี้ไม่รู้ว่าหน้ากากเขียวอยู่กับใครนะทุกคน ไม่รู้ว่าหน้ากากเขียวอยู่กับใครตอนนี้แล้วก็ดาบหยกผมพยายามเอาแวมไพร์มาเป็นเพื่อนของเราแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเป็นแล้วมาแล้วจังหวะนี้แวมไพร์ต่อสู้กันเอง <laughs> อุ้ยเพื่อนเราเยอะว่ะเอ้ยเพื่อนผมเยอะนะเอ้ยเพื่อนผมเยอะ เอ้ยเพื่อนผมเยอะเอาดีครับเอาดีครับเพื่อนผมเยอะนะครับเดี๋ยวผมเอาแวมไพร์มาเป็นเพื่อนผมอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เรียบร้อย <laughs> ว้าวช่วยหน่อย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 แป๊บนึงเอาดาบหยกเอาดาบหยกช่วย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินยาก่อน โอ้ไม่ทันทุกคนตายก่อนตัวนี้ โอเคต้องมีสักตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนเราต้องมีสักตัวที่เป็นเพื่อนเรา ต้องมีสักตัวที่เป็นเพื่อนเราต้องมีสักตัวที่เป็นเพื่อนเรากินน้ำมันงูก่อนแป๊บนึงเพื่อนเอ้ย ไอ้นั้นหายทุกคนหน้ากากเขียวหาย โอ้โหแป๊บนึงผมจัดการไม่ทันแล้วผมต้องใช้ปืนละไม่ทันแล้วจริงๆ ไม่ได้แล้วจริงๆทุกคนผมต้องผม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 ต้องใช้ปืนแล้วหน้ากากเขียวหายโอเคผมเจอหน้ากากเขียวแล้วผมจะต้องชุบชีวิต ให้กับแวมไพร์สักตัวหนึ่ง โอเคเอาเอาเป็นโจรเลยแล้วกันอุ้ยทำไมมันเยอะจังวะคนดูน้ำมันงูแป๊บ น้ำมันงูแป๊บ <laughs> โอ้ ชนะแปดหมื่นเมตรโดยดาบหยกครับทุกคนโคตรมันนะครับเพื่อนอย่างเยอะทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นโจรไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้นะครับเป็นเพื่อนเราหมดเลยครับทุกคน <laughs> เอ้ยผมชอบอ่ะทุกคนมีใครสนุกกับคลิปนี้ไหมครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมตั้งใจเต็มที่มากครับทุกคนก็ฝากกดติดตามให้พี่ชายโตหน่อยนะครับคนดูอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับดาบหยกนะครับสนุกไหมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย